การศึกษาวิชาความรู้ในทางธรรม เป็นกรณียกิจที่ควรทำ ควบคู่ไปกับภารกิจในชีวิตประจำวัน เพราะคำสอนของพระพุทธองค์ เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการดำเนินชีวิต เป็นความรู้ที่ทำให้พ้นทุกข์ เพราะเป็นปัญญาที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง ไม่ใช่เกิดจากการคิดค้นด้นเดา โดยใช้ตรรกะหรือประสบการณ์ แต่เป็นความรู้ ที่เกิดจากการรู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่งทั้งปวง ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรศึกษาอย่างยิ่ง เพราะยิ่งศึกษาก็ยิ่งรู้แจ้ง ยิ่งรู้แจ้งก็ยิ่งอยากทำตนให้สะอาดบริสุทธิ์ จะได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะของพญามาร ซึ่ง การศึกษาธรรมะ จะให้ซาบซึ้ง และเห็นถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงนั้น ต้องอาศัยใจที่หยุดนิ่ง ที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา ก็จะทำให้ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความสุข และความบริสุทธิ์ควบคู่กันไปนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏใน สาธินราชชาดกความว่า รถที่ยืมเข้ามาขับ ทรัพย์ที่ยืมเข้ามาใช้ ข้อนี้ฉันใด การได้เสวยความสุข ซึ่งเป็นความสุขที่ผู้อื่นยื่นให้ก็ฉันนั้น การได้เสวยความสุข ซึ่งเป็นความสุขที่ผู้อื่นหยิบยื่นให้ หม่อมฉันไม่ปรารถนาเลย บุญทั้งหลายที่หม่อมฉันทำเอง จึงจะเป็นทรัพย์ที่ติดตัวหม่อมฉันไป หม่อมฉันลงไปในมนุษยโลกแล้ว จะบำเพ็ญบุญกุศลให้มากๆเรื่องของบุญนั้น ไม่ใช่จะแบ่งให้กันได้ง่ายๆเหมือนการแบ่งผลไม้ บุญนั้นใครทำใครได้ ใครไม่ทำก็ไม่ได้ เหมือนการรับประทานอาหาร คนไหนทานคนนั้นก็อิ่ม ใครไม่ได้ทานและจะให้อิ่มท้องนั้น คงเป็นไปไม่ได้ ถ้าอยากอิ่มท้องก็ต้องทานข้าว แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้าอยากจะแบ่งบุญให้กัน ก็ต้องทำให้ถูกหลักวิชา ที่เรียกว่าอุทิศส่วนกุศล แต่ถึงกระนั้นก็ไม่เหมือนกับเราทำเองอยู่ดีนะจ๊ะ เพราะบุญที่เขาอุทิศให้ ก็เหมือนกับการขอยืมทรัพย์เข้ามาใช้ ถึงเวลาเจ้าของก็ต้องมาเอาคืน หรือแม้เขาจะแบ่งปันให้ก็ได้เพียงเล็กน้อย ไม่เพียงพอกับความต้องการ และบางทีก็ไม่ถูกใจเราอีกด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ดี ก็ต้องทำบุญด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องไปอาศัยบุญใคร ยิ่งถ้าได้สั่งสมบุญไว้มากๆ ก็จะเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นด้วย เราเป็นนักสร้างบารมีก็ต้องดูแบบอย่าง ของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ที่ท่านมุ่งมั่น สั่งสมบุญในทุกรูปแบบ ไม่นำใจไปผูกไว้กับเงื่อนไขของเวลา อารมณ์และสถานที่ เมื่อท่านมีบุญมากแล้ว ก็ได้เป็นที่พึ่งให้ทั้งกับตนเองและผู้อื่น ดังเรื่องที่หลวงพ่อ จะได้นำมาเล่าสู่ลูกๆ ให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในครั้งอดีตกาล พระโพธิสัตว์ ได้เสวยพระชาติเป็นพระราชา ทรงพระนามว่า สาธินะ ปกครองแว่นแคว้น และอาณาประชาราษฎร์ในมิถิลานคร พระองค์เป็นผู้ยินดีในการบริจาคทาน และทรงประทานโอวาทแก่ชาวแว่นแคว้นว่า ให้มันสั่งสมบุญกุศล โดยการให้ทานและรักษาศีลอยู่เสมอ มหาชนดำรงอยู่ในโอวาทของพระองค์ ต่างพากันบำเพ็ญทาน และรักษาศีลเป็นประจำ เมื่อหมดอายุไข จึงไปบังเกิดเป็นเทพบุตร และเทพธิดา อยู่ในสุคติ โลกสวรรค์เป็นจำนวนมาก เมื่อเทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้น มาประชุมกันณสุธรรมาเทวสภา ต่างก็พรรณนา ถึงคุณของพระเจ้าสาธินะ ทำให้เหล่าทวยเทพมีจิตยินดี และปรารถนา อยากเห็นพระเจ้าสาธินะบ้าง ท้าวสักกะเทวราช จึงรับสั่งให้มาตลีเทวบุตร นำเวชยันต์ราชรถ ไปยังมนุษยโลก เพื่อทูลเชิญพระเจ้าสาธินะ ให้เสด็จ ไปยังดาวดึงส์พิภพ มหาชนได้เห็นมาตลีเทวบุตรขับราชรถ มีรัศมีรุ่งเรืองดังดวงจันทร์ ต่างก็พากันเข้าใจว่า วันเพ็ญคืนนี้ ช่างน่าอัศจรรย์จริงหนอ พระจันทร์ได้ปรากฏบนท้องฟ้าถึงสองดวง แต่เมื่อเทวรถเคลื่อนเข้ามาใกล้ ปรากฏแก่สายตาของมหาชนอย่างชัดเจน จึงได้พากันชื่นชมว่า เป็นเทวรถของเทวดาผู้มาจากสวรรค์ มาตลีเทพบุตร กระทำประทักษิณรอบพระนคร แล้วก็นำเทวรถมาจอดตรงช่องพระแกล ในวันนั้น พระราชาเสด็จออกตรวจโรงทาน พร้อมกับหมู่อำมาตย์และข้าราชบริพาร ประทับนั่งอยู่กลางท้องพระโรง ทรงสมาทานอุโบสถ แล้วตรัสให้โอวาทที่ประกอบไปด้วยธรรม เมื่อมาตลีเทวบุตรมาถึง ก็ได้ทูลให้ทรงทราบว่า ตนเองเป็นทูตของชาวสวรรค์ เดินทางมารับพระองค์ เพื่อเสด็จไปเยี่ยมเยียนชาวสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ณสุธรรมาเทวสภา พระราชาทรงรับคำเชื้อเชิญ เสด็จขึ้นประทับบนเทวรถ ทันใดนั้นเอง เวชยันเทวรถก็ลอยขึ้นสู่เวหาส นำพระราชาไปสู่เทวโลกทันที ว่าเหล่าทวยเทพ ได้เห็นพระราชา ต่างก็พากันชื่นชมยินดี ท้าวสักกะเทวราช ทรงชื่นชมโสมนัสมาก ได้เชื้อเชิญพระราชาให้ประทับนั่ง บนมัณฑุกัมมลศิลาอาสน์ เสมอกันกับพระองค์ ทรงแบ่งเทพนครและนางเทพอัปสร พร้อมทั้งเวชยันตปราสาท ประทานให้พระเจ้าสาธินะครึ่งหนึ่ง ประการเวลาล่วงไปเจ็ดร้อยปีมนุษย์ พระเจ้าสาธินะ ยังคงประทับอยู่ในเทวโลก ขณะนั้นพระองค์ได้เกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย จึงทูลถามท้าวสักกะว่า เป็นเพราะเหตุอะไร ทำไมพระองค์จึงไม่ยินดี หรือไม่มีความสุขในเทวโลกนี้เหมือนแต่ก่อน ท้าวสักกะเทวราชตรัสว่า ขอพระองค์อย่าได้กังวลไปเลย พระชนมายุของพระองค์ ยังไม่หมดสิ้นไปในตอนนี้ แต่ที่ทรงเบื่อหน่ายก็เพราะว่า พระองค์ทำบุญเอาไว้น้อย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะหม่อมฉันจะแบ่งบุญให้กับพระองค์เอง ขอพระองค์ประทับอยู่ด้วยอานุภาพของหม่อมฉันเถิด ขอพระองค์ทรงประทับอยู่ในเทวโลกนี้ต่อไปเถิด แต่พระเจ้าสาธินะทรงปฏิเสธ แล้วดำริว่า ยานพาหนะ ที่ยืมเข้ามาขับ ทรัพย์ที่ยืมเข้ามาใช้ สิ่งนั้นยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นของของเราโดยแท้จริง จึงตรัสตอบท้าวสักกะว่า หม่อมฉันไม่ได้ปรารถนาสุขที่เกิดจากบุญของใคร แต่หม่อมฉันอยากทำบุญด้วยตนเอง จะได้เป็นอริยทรัพย์ติดตามตัวไป แล้วพระองค์ก็ปรารถนาที่จะกลับไปยังโลกมนุษย์ เพื่อบำเพ็ญบุญกุศลให้มากยิ่งขึ้น ท้าวสักกะทรงรับสั่งให้มาตลีเทวบุตร นำพระราชา กลับไปสู่มิถิลานคร ได้ส่งเสด็จในพระราชอุทยาน พระราชาทรงเดินจงกรม อยู่ในพระราชอุทยานนั้น เมื่อนายอุทยานเห็นก็นำความขึ้น กราบทูล แด่พระเจ้านารทะ ซึ่งเป็นพระราชาองค์ปัจจุบันได้ทรงทราบ พระเจ้านารทะทราบข่าวดีเช่นนั้น ก็รีบทูลเชิญเสด็จมาเข้าเฝ้า แล้วไต่ถามถึงเรื่องราว ที่ได้เสด็จไปเที่ยวบนสวรรค์นานถึงเจ็ดร้อยปี พระเจ้าสาธินะ ได้เสด็จลุกขึ้นจูงพระหัตถ์พระเจ้านารทะ เสด็จดำเนินไปตรวจดูสถานที่ต่างๆสนทนากันถึงเรื่องในอดีต พระเจ้านารทะตรัสว่า พระองค์ได้เสด็จไปยังเทวโลก เจ็ดร้อยปี พระประยุรญาติ ได้สิ้นพระชนม์หมดแล้ว ส่วนหม่อมฉันนั้น เป็นหลานของพระองค์ ได้สืบสันตติวงศ์เป็นองค์ที่เจ็ด ฉะนั้นขอให้พระองค์เสด็จเสวยพระราชสมบัติตามเดิมเถิด พระเจ้าสาธินะกลับปฏิเสธว่าการที่เรากลับมาในครั้งนี้ ไม่ได้ต้องการราชสมบัติเลย แต่ต้องการสั่งสมบุญ ซึ่งเป็นประดุจใบเบิกทางไปสู่สวรรค์ เราจะฉลองเจ็ดร้อยปี ในการบำเพ็ญมหาทานเจ็ดวัน ทิพยวิมานทั้งหลาย เราได้เห็นแล้ว ทิพยสมบัติ เราก็ได้ครอบครองแล้ว แต่เราได้สละทิพยสมบัติอันประณีตเหล่านั้น กลับมายังมนุษยโลกนี้ ก็เพื่อสั่งสมบุญเพียงอย่างเดียว และพระเจ้าสาธินะ ก็ได้บริจาคทาน อย่างมโหฬารตลอดเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ดนั่นเอง พระองค์ก็เสด็จสวรรคต และก็ได้ไปเสวยสุขในเทวโลก สมดังใจปรารถนาทุกประการ เห็นไหมจ๊ะ เอาบุญเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย เราจะเข้าถึงความเป็นพระราชามหากษัตริย์ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หรือเป็นจอมเทพในสวงสวรรค์ และได้เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนาน ก็ต้องอาศัยบุญเป็นหลัก เพราะบุญจะมีอานุภาพ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา ทำให้เราพบปะเจอเจอแต่สิ่งที่ดีงาม และบุญนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยการสั่งสม ทั้งทางกาย วาจา ใจ โดยการทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา บุญนั้นเป็นสิ่งที่สั่งสมได้ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมนำแต่ความสุข และความสำเร็จมาให้ อีกทั้งยังสามารถอุทิศให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วได้ และสามารถ แปรเปลี่ยนสภาพชีวิตให้ดีขึ้น จากที่มีทุกข์ก็จะพ้นจากทุกข์ ที่มีความสุขอยู่แล้วก็ จะสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป การทำบุญก็เหมือนกับการทำประกันชีวิต ข้ามภพข้ามชาติ เพราะบุญเป็นหลักประกันในชีวิตของเรา ที่จะไม่ให้พลัดตกไปในอบาย และทำให้ชีวิตก้าวขึ้นไปสู่ภพภูมิที่ดี ดังนั้นให้ลูกๆทุกคน มันสั่งสมบุญ เพราะบุญในวันนี้ จะเป็นเหตุให้ประสบความสุข ทั้งที่เป็นของมนุษย์ ทั้งที่เป็นของทิพย์ และสุขอย่างยิ่งคือพระนิพพานกันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ